ช่วงนี้เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเทรนด์ในการดูแลตัวเองนั้นมาแรงจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การทานอาหารคลีนนะครับและคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องราวเหล่านี้มากๆเนี่ยก็คงจะไม่พ้นคุณผู้หญิงนะครับวันนี้เราก็เลยตัดสินใจนะครับทำสกู๊ปมาเอาใจคุณผู้หญิงครับโดยการไปทำความรู้จักแล้วก็วิธีการดูแลของดูแลตัวเองของสาวสวยที่เรียกว่าเป็นสาวสวยที่อมตะจริงๆนะครับจะมีใครบ้างและมีวิธีการยังไงเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ความสวยความงามเป็นของคู่กันกับผู้หญิงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการบันเทิง ยิ่งต้องรักษาความสวยความสาวเอาไว้ให้คงทนที่สุด ซึ่งพอกวาดตามองไปในวงการนี้ก็มีดาราหลายคนที่ยังคงรักษาความเยาว์วัยเอาไว้ ได้ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ จนถูกมองว่าเป็นสาว สองพัน ปีเลยทีเดียวค่ะ
ฉันจะเจ็บ เจ็บยังไงเท่าไร
ถ้าพูดถึงสาว สองพัน ปี คนแรกที่นึกถึงกันคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเธอคนนี้ เพ็ญพักสิริกุลที่อายุ ห้าสิบสี่ แล้ว แต่ความเซ็กซี่ของเธอก็ยังได้รับการยอมรับว่าเป็นอันดับต้นๆของวงการ ที่สาวๆก็โค่นบัลลังก์เธอไม่ลงค่ะ ซึ่งเคล็ดลับความสวยความสาวของเธอ ก็มีการออกกำลังกายบ้าง แต่ไม่ได้ออกกำลังกายหักโหม เธอจะทำงานบ้านเองเพราะได้เคลื่อนไหวตัวเองตลอดเวลาทำแบบนี้มานานแล้ว สามสิบ กว่าปี การที่เราได้ทำอยู่ที่บ้านก็เหมือนได้ออกแรง เรียกว่าสวยแบบประหยัดค่ะ
แต่เพื่อนชอบนะอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนที่แบบอย่างเงี้ยอยากให้เราไปอยู่ด้วยเพราะว่ามันรู้ไงเราไปถึงปุ๊บเราทำความสะอาดให้มันหมดเลย
แล้วคุณล่ะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ส่วนมายุราเสวตศิลาที่สวยไม่ส่างก็มีเคล็ดลับดีๆว่าการกินอิ่มนอนหลับและพักผ่อนให้เพียงพอไม่เที่ยวกลางคืนเป็นสิ่งสำคัญมากเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสุขภาพจิตที่ดีหากนอนน้อยๆแถมสุขภาพจิตไม่ดีก็จะโทรมเลยเรื่องการออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำเป็นประจำบางคนไม่กินมันไม่กินของทอดเธอกินทุกอย่างแต่กินให้น้อยๆเป็นคนกินข้าวเหมือนคนไม่มีเงินกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินค่ะ
อย่าลืมนะ คำว่าไว้ใจ มันสำคัญมาก
เราแพ้ใครก็ได้ในนี้ แต่ไม่ใช่ คนนี้
ยอมเลยจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงเจ้าบทบาทรุ่นเดอะปูดำสรารัตน์รุ่มเรืองวงศ์อดีตรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และยังมีดีกรีเป็นรองอันดับสอง มิสเอเชียแปซิฟิกที่แม้จะมีอายุอานามล่วงเข้าไปสู่วัย ห้าสิบ ปีแล้วแต่ความสวยพริ้งก็ยังไม่ทิ้งลายนางงามเก่าเลยสักนิดค่ะดำซ้ำยังดูเป๊ะทั้งหน้าตาและรูปร่างที่หากใครได้ติดตามในอินสตาแกรมของเธอคนนี้คงต้องทึ่งอึ้งแน่นอนกับความสวยไม่ส่างและยังเอะไม่เปลี่ยนแปลงของสาวใหญ่คนนี้ค่ะที่จะเห็นภาพไปงานบุญงานวัดงานวาอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าเคล็ดลับความอ่อนเยาว์มาจากจิตใจที่ผ่องแผ้วนั่นเองค่ะ
เริ่มต้นเราก็จับแผ่นปอกให้ดีช่องอยู่ตรงกลางเออแล้วก็
อัชราพันธ์ไพบูลย์สุวรรณเริ่มฝึกโยคะตอนอายุ ห้าสิบสอง ไปเล่นวันแรกกลับบ้านมาอ้วกแตก แต่ด้วยความที่เสียดายเงินต้องเล่นให้ครบ พอไปอีกก็ชอบ โชคดีที่เจอโยคะเพราะได้เหยียดยืด ที่งอก็ตรง ที่ย้อยหย่อนก็กระชับ การเล่นโยคะได้สุขภาพที่ดี และพอฝึกจริง ๆ จังๆ ก็จะมีสมาธิกับตัวเองในการจัดท่าทาง ยิ่งหายใจลึก ช้า สมาธิก็จะดี ว่ากันว่าโยคะจะทำให้สวยได้จากภายในช่วยฟื้นฟูจิตใจ รู้จักตนเอง โยคะบอกนิสัยและเปลี่ยนนิสัยได้ สอนให้เราเคารพตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน และทำให้เราท่วนถี่กับการใช้ชีวิต การทำโยคะทำให้ผ่อนคลาย สบายใจ เลยติดใจตั้งแต่เริ่มแรก ก็หลงรักหมดหัวใจ และได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองจากการเล่นโยคะค่ะ
สวยเสียเปรี้ยระเบิด
ก็หลากหลายเคล็ดลับนะครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตได้นะฮะหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการวินัยนะครับ การมีวินัยในตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับประทานอาหาร หรือว่าการพักผ่อนนะฮะอันนี้สำคัญมากๆเลย ก็เอาเคล็ดลับจากพี่ๆเข้าไปได้นะครับ ดูทุกคนยังสวยสด แล้วก็แบบดูเหมือนเป็นสาวรุ่นๆอยู่เลยนะครับ ดีจริง ๆ ดูแล้วก็ชื่นใจครับผม เอาละครับ เดี๋ยวว่าพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมากับ True Insider เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของวงการเพลงสักครู่เดียวครับ